สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ เป็นประเด็นข้อสงสัยในการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นกรณีเรื่องของกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นได้ขยายกำหนดเวลาในการแจ้งประเมินภาษีออกไปเกินกว่าระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเนี่ยขยายเวลาการแจ้งประเมินภาษีในปี 63 จากเดือนมิถุนายน 63 เนี่ยเป็นเดือนกรกฎาคม 63 นะครับ แล้วก็ได้ส่งแบบประเมินให้แก่ผู้เสียภาษีภายในเดือนกรกฎาคม 63 แล้ว แต่ผู้เสียภาษีบางรายเนี่ยได้รับแบบประเมินภายหลังจากเดือนกรกฎาคม 2563 เพราะฉะนั้นเนี่ยการแจ้งประเมินภาษีกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับในประเด็นนี้นะครับ คณะกรรมการวินิจฉัยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เขาได้มีหนังสือชี้แจงในประเด็นนี้นะครับ เป็นหนังสือด่วนที่สุดที่กค 1005/สนพ/98/2564 ลงวันที่ 22 เมษายน 2564 นะครับ โดยในประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับ เป็นกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นได้ขยายกำหนดเวลาการแจ้งประเมินภาษีออกไปเกินกว่าระยะเวลาที่กำหนด เช่น กรุงเทพมหานคร ขยายเวลาการแจ้งประเมินภาษีสำหรับปี 63 จากเดือนมิถุนายน 63 เป็นเดือนกรกฎาคม 63 และส่งแบบประเมินไปแล้วภายในเดือนกรกฎาคม แต่ว่าผู้เสียภาษีเนี่ยได้รับแบบประเมินภายหลังจากกรกฎาคม 63 นะครับ เป็นผู้เสียภาษีบางรายนะครับ การแจ้งประเมินกรณีนี้เนี่ยนะครับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และจะมีผลต่อการชำระภาษี รวมถึงการบังคับภาษีอย่างไร เนื่องจากในมาตรา 44 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินเนี่ยไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าการแจ้งประเมินภาษีโดยการส่งแบบประเมินให้แก่ผู้เสียภาษีนั้น จะต้องเป็นการส่งถึงตัวผู้เสียภาษีภายในเดือนกุมภาพันธ์ หรือหากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ส่งแบบประเมินภาษีภายในเดือนกุมภาพันธ์ แม้จะยังไม่ถึงตัวผู้เสียภาษี ก็ถือว่าชอบด้วยกฎหมายแล้วหรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยคำวินิจฉัยในเรื่องนี้นะครับ ในมาตรา 44 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดิน ได้กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องส่งหนังสือแจ้งการประเมินภาษีเนี่ยให้แก่ผู้เสียภาษีภายในเดือนกุมภาพันธ์ หรือกำหนดเวลาที่ขยายออกไปโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดิน หากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ส่งหนังสือแจ้งการประเมินให้แก่ผู้เสียภาษีภายในกำหนดเวลาดังกล่าวแล้ว ถึงแม้ว่าหนังสือแจ้งการประเมินส่งถึงผู้เสียภาษีหลังจากกำหนดเวลาดังกล่าว ก็ให้ถือว่าการส่งหนังสือแจ้งการประเมินนั้นชอบด้วยกฎหมายนะครับ ผู้เสียภาษีจึงมีหน้าที่ต้องไปชำระภาษีตามแบบแจ้งการประเมินภาษีภายในเดือนเมษายนตามมาตรา 46 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดิน หรือตามกำหนดเวลาที่ขยายออกไปนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยในมาตรา 13 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินได้กำหนดวิธีการส่งหนังสือ หรือการแจ้งการประเมินให้กับผู้เสียภาษี โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในมาตรา 13 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินอย่างครบถ้วน จึงจะถือว่าผู้เสียภาษีเนี่ยได้รับหนังสือดังกล่าวแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูในมาตรา 13 กันนะครับ ในมาตรา 13 ของพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2560 เนี่ยนะครับ ได้บัญญัติเอาไว้นะครับว่าการส่งคำสั่งเป็นหนังสือ หรือแจ้งการประเมิน หรือหนังสืออื่น ให้เจ้าหน้าที่ส่งให้แก่ผู้เสียภาษีโดยตรงนะครับ ส่งโดยตรงก็ได้นะครับ หรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับก็ได้ โดยให้ส่งณภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ หรือสถานที่ทำการของบุคคลนั้น ในระหว่างเวลาพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก หรือในเวลาทำการของบุคคลนั้น ถ้าไม่พบผู้เสียภาษีณภูมิลำเนา หรือถิ่นที่อยู่ หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษี จะส่งให้แก่บุคคลใด ซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้ว และอยู่ณภูมิลำเนา หรือถิ่นที่อยู่ หรือสถานที่ทำการที่ปรากฏว่าเป็นของผู้เสียภาษีนั้นก็ได้ วรรคต่อมาครับ ถ้าไม่สามารถส่งหนังสือตามวิธีการที่กำหนดไว้ในวรรคหนึ่งได้ จะกระทำโดยวิธีปิดหนังสือในที่ที่เห็นได้ง่าย ณภูมิลำเนา หรือถิ่นที่อยู่ หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีนั้น หรือลงประกาศแจ้งความในหนังสือพิมพ์ก็ได้ วรรคต่อมานะครับ เมื่อได้ดำเนินการตามวรรค2และเวลาได้ล่วงพ้นไปไม่น้อยกว่า 7 วัน นับแต่วันที่ได้ดำเนินการแล้วนะครับ ก็ให้ถือว่าผู้เสียภาษีเนี่ยได้รับหนังสือนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขยายความในข้อมาตรา 13 นะครับ การส่งหนังสือแจ้งการประเมินเนี่ยนะครับอาจจะส่งโดยตรงเลยนะครับ ส่งโดยตรงให้กับผู้เสียภาษี หรือส่งไปรษณีย์ตอบรับก็ได้นะครับ โดยส่งณภูมิลำเนา หรือถิ่นที่อยู่ที่ทำการของบุคคลนั้นก็ได้นะครับ ถ้าไม่พบบุคคลผู้ที่เป็นผู้ที่เราส่งไปนะครับ เป็นผู้ที่จะต้องเสียภาษีเนี่ย ก็อาจจะส่งให้กับใครก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ และอยู่ณภูมิลำเนาหรือสถานที่ทำการของผู้นั้นก็ได้นะครับ หรือ ถ้าไม่สามารถดำเนินการได้จะทำโดยวิธีการปิดหนังสือไว้ในที่ที่เห็นได้ง่ายก็ได้นะครับณภูมิลำเนาหรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีนั้น หรือลงประกาศแจ้งความในหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับ ถ้ามีการลงประกาศในหนังสือพิมพ์นะครับหรือมีการปิดประกาศไว้แล้วเนี่ย ถ้าระยะเวลาล่วงพ้นไปไม่น้อยกว่า7วันนับแต่วันที่ดำเนินการนะครับก็ให้ถือว่าผู้เสียภาษีเนี่ยได้รับหนังสือนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ย ถ้าเราดำเนินการตามมาตรา 13นะครับอย่างครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับก็ถือว่าผู้เสียภาษีเนี่ยได้รับหนังสือแล้วนะครับถึงหนังสือแจ้งการประเมินภาษีเนี่ยส่งถึงผู้เสียภาษีหลังจากกำหนดเวลาที่เราจะต้องแจ้งการประเมินแล้วก็ตามนะครับก็ถือว่าการส่งนั้นชอบด้วยกฎหมายผู้เสียภาษีก็มีหน้าที่ต้องไปชำระภาษีตามแบบการแจ้งการประเมินภาษีภายในเดือนที่กำหนดนะครับ